ครูได้ของศักดิ์สิทธิ์มาหนึ่งชิ้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ฟังให้ดีนะคะทุกคนทุกคนจะได้รับเหมือนกันทุกคนเลยพอคุณได้อะไรนะคะให้คุณไปจดใน99วันเนี้ยว่าคุณได้รับปาฏิหาริย์อะไรจากสิ่งวิเศษที่ครูให้คุณโอเคไหมตอนเที่ยงตรงฟังนะคะทุกคนตอนเที่ยงตรงคนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกคนจะทําเหมือนกันแต่ทําคนละวัน ใค, paddle. ใครที่เกิดวันจันทร์ทำวันจันทร์ใครที่เกิดวันอังคารทำวันอังคารพุธทำพุธพระหัสสุขเสาร์อาทิตย์คนที่เกิดวันอะไรให้ทำวันนั้นเที่ยงตรงไม่ต้องเที่ยงของใครให้เที่ยงของคุณถ้าคุณยึดนาฬิกาของคุณให้เที่ยงนั้นเป็นเที่ยงของคุณเข้าใจนะคะของใครของมันถ้าคุณยึดนาฬิกาบ้านเที่ยงตรงให้เป็นนาฬิกาบ้านของคุณถ้าคุณไม่ได้อยู่บ้านแต่คุณอยู่บริษัทให้ยึดนาฬิกาของบริษัทนะคะให้ยึดนาฬิกาของบริษัทคุณ ตอนเที่ยงตรงของจันทร์ถึงอาทิตย์ให้คุณไปหาก้อนหินหนึ่งก้อนฟังให้ดีนะคะทุกคนสมมติว่าคุณเกิดวันอาทิตย์พรุ่งนี้คุณไม่ต้องหานะให้คุณไปรอหาวันอาทิตย์ถ้าคุณเกิดวันพุธคุณไม่ต้องหาวันอื่นให้คุณไปหาวันพุธเข้าใจนะคะหินกลวดอะไรที่มันเป็นหินนะคะ หินที่มันอยู่บริเวณบ้านหินที่มันอยู่หน้าถนนหน้าบ้านหินที่มันอยู่แถวบริษัทหน้าบริษัทในบริษัทหรือที่มันเป็นหินนะคะที่มันที่มันเป็นหินที่มันอยู่บริเวณห้ามเอาในบ้านห้ามเอาที่อยู่ในร่มต้องเอาหินที่มันอยู่กลางแดดคะคุณหินที่มันอยู่ทางถนนหน้าบ้านก็ได้นะคะหรืออยู่ในบ้านแต่ไม่ได้อยู่ในร่มเป็นหินที่ตากแดดมานานมากแล้วเป็นหินที่เอามาใส่ทางเดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าหินนะคะ ตามที่คุณเข้าใจพอเข้าใจไม่เหมือนกันไม่เป็นไรไม่ต้องไปถามใครฟังนะคะครูเกิดวันอังคารพรุนี้วันจันทร์ครูจะไม่หาหินครูจะไปหาหินในวันอังคารตอนเที่ยงตรงบริเวณรอบบ้านครูที่เป็นหินที่ไม่ได้อยู่ในหลังคาที่เป็นหินที่อยู่นอกหลังคาบ้านอยู่หน้าบ้านได้ไหมหน้าประตูรั้วได้ไหมได้หมดนะคะหน้าถนนได้ไหมเพราะว่าหน้าบ้านมีถนนแล้วมีหินแต่ในบ้านไม่มีหินได้หมดได้หมดขอให้เป็นบริเวณไม่ไกลาจากที่คุณอาศัยอยู่หรือไม่ไกลาจากที่ทํางานของคุณ เอามาแค่หนึ่งก้อนได้หินมาหนึ่งก้อนคุณบอกก้อนนี้แหละฉันจะเอาก้อนนี้แหละให้คุณเอาหินไปล้างน้ําล้างน้ํานอกบ้านอย่าล้างในตัวบ้านนะคะเอาน้ําตักน้ํามาหรืออะไรก็แล้วแต่เอาขันตักใส่เพื่อจะออกมาตรงบริเวณที่รับแดดได้ให้ล้างหินก้อนนั้นให้สะอาดฟังนะคะให้ล้างหินก้อนนั้นให้สะอาดแล้วให้คุณเอาก้อนหินก้อนนั้นให้เอาก้อนหินก้อนนั้นวางตากแดดฟังตากแดดในที่สูง ว่าที่สูงคือบนโต๊ะบนเก้าอ,อี้บนอะไรมันมันที่สูงคือไม่ใช่ที่พื้นดินน้ามที่ล้างต้องล้างบริเวณไม่ให้ล้างในหลังคาบ้านนะคะต้องนอกชายคาเท่านั้นล้างแซฟไม่ต้องล้างอะไรนะคะไม่ต้องล้างแซฟไม่ต้องล้างไม่ต้องขีดฆ่าเชื้อนะคะเออนะล้างให้สะอาดเสร็จแล้วให้คุณตากเอาหินก้อนนี้รับพลังงานแดดสองชั่วโมงฟังนะคะฟังนะทุกคนสองชั่วโมงขึ้นไปดีที่สุดห้ามเกิน19.19 19. 19. นานาฬิกาฟังนะคะ หินก้อนนี้จะต้องถูกเก็บเข้าบ้านไม่ให้เกินสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเด็ดขาดฉันจะตั้งเวลาไว้เลยว่าสิบเก้าจุดสิบเ้าฉันจะไปเก็บหินคนนี้จะสุดยอดที่สุดคุณจะได้รับพลังงานหินที่สุดยอดที่สุดของมนุษย์แล้วนะคะแต่ถ้าคุณกลัวลืมเพราะถ้าพลาดปุ๊บคุณต้องไปรอเป็นวันพุธหน้าคุณต้องไปรอเป็นวันพฤหัสหน้าทําใหม่เลยนะทําใหม่เลยนะแคนเซลิลเลยถ้าเกิดคุณจงเอาหินก้อนนั้นนะคะมาไว้ที่หัวนอนนะคะคุณจงเอาหินก้อนนั้นนะคะมาไว้ที่หัวนอน ฟังนะหินก้อนนั้นจะอยู่บนหัวนอนคุณจนครบ99วันหินก้อนนั้นนะคะจะไม่ใช่หินธรรมดาอีกต่อไปนี้หลายคนไม่เชื่ออาจจะบอกไร้สาระอย่าพิ่งอ้าปากพูดว่าไล้สาระถ้ายัางไม่ทําจําไว้ใครกลัวจะพลาด19-19เกินสองชั่วโมงไปแล้วคุณจะเก็บมาก็ได้พลังงานหินจะได้มากตามที่ดวงอาทิตย์ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณ,ค,ณ,ค,ณคุณเก็บพลังงานดวงอาทิตย์ไว้อะค่ะเกินสชั่วโมงพอประมาณชั่วโมงที่สฝนใกล้จะตก ให้คุณรีบเก็บมาอย่าให้เขาตากฝนนะคะถ้าเขาตากฝนถือว่าคุณต้องไปเก็บใหม่ในในวันในในอาทิตย์ต่อไปถือว่าคุณเกิดวันพุธไม่ไม่สำเร็จคุณจะคุณรู้ไหมการทําแบบนี้คนไม่สําเร็จเยอะมากฟังนะคะเรื่องนี้คุณไม่ต้องเล่าใครไม่ต้องแบ่งกันว่าคุณเจออะไรคุณเจอปาฏิหาริย์อะไรคุณห้ามเล่าจนกว่าจะครบ99วันคุณรู้ไหมคุณจะเจออะไรที่คุณไม่คาดคิดเลย